ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากเทพเจ้าบันดาลให้ ภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะอิศวรเนรมิตให้ดังนี้มีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่า ถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็ง มีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นั่นก็ต้องเป็นเพราะการเนรมิตของอิศวรด้วย เมื่อมัวแต่ถือเอาการเนรมิตของอิศวรมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำ หรือความพยายามทำในข้อที่ว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไป เมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ ดังนี้